ค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของพระโคแรกนานะคะพระโคในทางศาสนาพราหมณ์หมายถึงเทวดาผู้ทำหน้าที่เป็นพาหนะของพระอิศวรเปรียบได้กับการใช้แรงงานและความเข้มแข็งและหมายถึงสัตว์เลี้ยงที่พระกฤษณะและพระพลเทพดูแลซึ่งเปรียบได้กับความอุดมสมบูรณ์ค่ะดังนั้นในการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระพระนางคันแรกนาขวัญจึงได้กำหนดให้มีพระโคเพศผู้เข้าร่วมพิธีเสมอมาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพื่อเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งและความอุดมสมบูรณ์นะคะโดยกรมปศุสัตว์ก็เป็นหน่วยงานที่จะคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญโดยศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพราชบุรีสังกัดสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์กรมปศุสัตว์จะดำเนินการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมก็คือว่าจะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดีรูปร่างสมบูรณ์มีความสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรความยาวลำตัวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรความสมบูรณ์รอบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะโดยโคทั้งคู่จะต้องมีสีเดียวกันผิวสวยขนเป็นมันกริยามารยาทเรียบร้อยฝึกง่ายสอนง่ายไม่ดุร้ายเขามีลักษณะโค้งสวยงามเท่ากันตาแจ่มใส หูไม่มีตำหนิหางยาวสวยงามมีขวัญหน้าแล้วก็ขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวาและขวัญหลังถูกต้องลักษณะที่ดีกีบข้อเท้าแข็งแรงถ้ามองดูด้านข้างของลำตัวนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สำหรับในปีนี้กรมปศุสัตว์ ได้ทำการคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจำนวนสองคู่ค่ะคือพระโคแรกนาหนึ่งคู่ได้แก่พระโคฟ้าและพระโคใสนะคะและพระโคสำรองหนึ่งคู่ได้แก่พระโคเทิดและพระโคทูลค่ะ พระโคฟ้ามีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรความยาวลำตัวสองร้อยสามสิบเซนติเมตรความสมบูรณ์รอบอกสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรอายุเจ็ดปีนะคะส่วนพระโคใสมีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรความยาวลำตัวสองร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรความสมบูรณ์รอบอกสองร้อยสิบห้าเซนติเมตรอายุเจ็ดปีเช่นเดียวกันค่ะ พระโคแรกนาประจำปีนี้นะคะเป็นพระโคพันธุ์ไทยมีชื่อประจำพันธุ์ว่าพันธุ์ขาวลำพูนซึ่งเป็นโคที่นิยมเลี้ยงกันในหมู่เกษตรกรภาคเหนือ จะเห็นได้ว่ามีผิวสีขาวอมชมพูขนสีขาวสะอาดทั้งลำตัวจะไม่มีจุดด่างดำหรือว่ามีสีอื่นบนลำตัวเขาจะมีสีขาวลำเขาเป็นลำเทียนนะคะเขาทั้งสองข้างจะมีลักษณะโค้งสวยงามตามที่ท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่นี้นะคะดวงตาแจ่มใสสีน้ำตาลอ่อนขนตาสีชมพูค่ะบริเวณจมูกขาวกีบสีขาวนะคะขนหางเป็นพวงสีขาวยาวลำตัวช่วงขาหลังแล้วก็กีบมีความสมบูรณ์แข็งแรงเวลายืนและเดินจะสง่างามค่ะ
ผู้ที่เป็นพญาแรกนาคือท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปีนี้นะครับ ภูมิหลังของท่านเป็น ผู้ที่สำเร็จการศึกษาทางด้านสัตวแพทย์มานะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็รับราชการในกรมปศุสัตว์ต่อเนื่องมายาวนานจนกระทั่งได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งรองอธิบดีและอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับจากนั้นก็หมุนเวียนมาทำหน้าที่เป็นรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ระยะหนึ่งแล้วก็กลับไปเป็นอธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายที่ท่านดำรงอยู่ในปัจจุบันซึ่งเป็นปีสุดท้ายในราชการก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนปีนี้นะครับท่านเป็นปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนเทพีคู่หับเงินและคู่หับทองนั้นนะครับก็มีธรรมเนียมครับผมว่าผู้ที่เป็นเทพีคู่หับเงินในปีปีนี้นะครับปีหน้าหรือปีถัดไปก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นเทพีคู่หาบทองแล้วก็คัดเลือกเทพีคู่หาบเงินคู่ใหม่เข้ามา
ค่ะ
เป็นเป็นรุ่นน้องนะครับเพื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วพอปฏิบัติหน้าที่เป็นเทพีคู่หาบทองในปีต่อไปแล้วปีต่อไปก็ได้เลื่อนเป็นพี่เลี้ยงเทพีนะครับนะครับสำหรับผู้ที่เป็นเทพีคู่หาบทองและคู่หาบเงินนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่จะคัดเลือกจากผู้ที่เป็นข้าราชการโสตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่จำเป็นต้องมาจากกรมใดกรมหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเช่นในปัจจุบันนี้เทพีคู่หาบทองนั้นคือคุณนุชนาถโคตรพรหมและคุณสุนีลารู้สุกิจกุลนั้นมาจากกรมปศุสัตว์และสำนักบริหารกองสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับส่วนเทพีคู่หาบเงินซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ใหม่ในปีนี้ครับคือคุณเดือนเพ็ญใจคงมาจากกรมวิชาการเกษตรและคุณสรชนกวงพรหมมาจากกรมการประมงกรมประมงครับผม
ค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้เชิญเครื่องอิสริยยศนะคะซึ่งประกอบด้วยท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์คือนายสิริวัฒน์อินทรมงคลนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสัตว์น้ำกรมประมงคือนายยงยุทธทักษิณนะคะผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งกรมวิชาการเกษตรคือนายสุวรรณหานวิริยพันธ์ และนายสุริพงษ์อินทรมงคลที่เป็นผู้อำนวยการสำนักตรวจสำรวจดินและวางแผนการใช้ดินกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ในขณะนี้พญาแรกนาได้หว่านพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวลงในแปลงนาและไถกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อก็ปลด เอ่อพระโคออกจากแอกนะครับจากคันไถ แล้วก็นำพระโคไป บริเวณด้านหน้าพระพลาพิธีนะครับ ส่วนพญาแรกนานั้นก็กลับไปพักที่โรงพิธีพราหมณ์ครับผม ในโอกาสนี้พระโคจะได้กินเลี้ยงเสี่ยงทายนะครับออของสำหรับพระโคกินเลี้ยงเสี่ยงทายนั้นมีเจ็ดสิ่งด้วยกันนะครับมีข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้า ถ้าพระโคกินของสิ่งใดก็จะมีคำทำนายไปตามนั้นนะครับ
ค่ะถ้าพระโคกินข้าวหรือข้าวโพดก็จะพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดีนะคะถ้าพระโคกินถั่วหรืองาจะพยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีถ้าพระโคกินน้ำหรือหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์และถ้าพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เฝ้าฟังคำทำนายนะครับเมื่อพระโคได้กินเลี้ยงเสี่ยงทายแล้วเจ้าพนักงานจะได้นำคำทำนายขึ้นกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทครับ พันธุ์ข้าวที่ใช้ในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้นะครับนอกจากที่พญาแรกนาได้หว่านโปรยลงในลานแรกนาแล้วนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาให้นำพันธุ์ข้าวที่เข้าในการพระราชพิธีทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวันวานนี้นะครับซึ่งผ่านพระราชพิธีอันเป็นมงคลในพระโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วเนี่ยนะครับจัดใส่ซองบรรจุใส่ซองขนาดเล็กแล้วก็แจกจ่ายไปยังผู้ที่เป็นเกษตรกรต่างๆทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะและขณะนี้ประชาชนที่เป็นเกษตรกร จากทั่วทุกสารทิศก็รวมตัวกันอยู่ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี้นะคะซึ่งจะรอเวลาสำคัญในการแจกพันธุ์ข้าวนี้ค่ะ
ก็ปีนี้ก็บรรจุไปทั้งหมดประมาณ สามแสนสองหมื่น ซองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะได้แจกให้ไปตามสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศครับก็คิดว่า อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งซึ่งความต้องการจริงๆนะมีมากกว่านี้แต่ว่าเราก็คงทำได้ขนาดนี้แหละครับ
ครับ ที่ผู้ที่เป็นชาวนาชาวไร่ชาวนาเนี่ยครับได้รับ พันธุ์ข้าวพระราชทานไปแล้วเนี่ยครับนำไปบูชาหรือนำไปคลุกเคล้ากับพันธุ์ข้าวอย่างไรครับผม
เท่าที่เห็นนะครับชาวนาที่ได้ไปเนี่ยสมมุติได้ไปซองหนึ่งมันจะมีไม่กี่เมล็ดหรอก
ครับผม
จะเอาไปปลูกเอาไว้ตามมุมมุมนานะฮะจะแยกปลูกเอาไว้
แยกปลูกนะครับ
เพื่อทำเป็นข้าวพันธุ์ในโอกาสต่อไปเพราะอย่างได้ไปสิบเมล็ดเนี่ยไปปลูกได้สิบต้นต้นหนึ่งก็จะออกมาอีกสิบ อ่าเป็นกอกอละสิบต้นเนี่ยก็จะได้ได้มากพอสมควรที่จะเอาไปใช้ในฤดูต่อไปได้นะฮะ
ครับผม
ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นสิริมงคลมาก
เพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่เป็นข้าวที่ทรงปลูกในบริเวณแปลงทดลอง
ใช่ครับ
ในสวนจิตรลดานะครับ
ครับซึ่งในใน
แล้วก็ผ่านพิธีด้วย
ครับในการปลูกนี่ก็ ทางกรมการข้าวก็ได้มอบหมายให้ทางศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทราเข้ามาดูแลแปลง แปลงข้าวในในสวนจิตรลดานะครับหลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำเอาไป ปรับปรุงให้ คัดแยกพวกสิ่งเจือปนอะไรออกเนี่ยนะฮะจาก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรีครับจนกระทั่งได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเอามาบรรจุถุงแล้วก็นำเข้าพิธีต่างๆเนี่ยแหละครับ
ครับ ในเวลานี้พระโคกินเลี้ยงเสี่ยงทาย หน้าพระพลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลัง
ค่ะ
จะกลับไปยังโรงพระโคซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับโรงพิธีพราหมณ์บริเวณท้องสนามหลวงซึ่งเป็นพื้นที่สนามท้องหากว่าเรานึกว่ามีถนนตัดกลางนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนคือพื้นที่ทางด้านฝั่งด้านทิศเหนือไปชิดทางด้านฝั่งอนุสาวรีย์ฐานอาสาหรือว่าทางสะพานผ่านพิภพลีลานะครับ ทางฝั่งด้านทิศใต้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีในวันนี้นะครับ บริเวณพระพลาพิธีนั้นตั้งอยู่ใกล้เคียงกันกับถนนตัดกลางท้องสนามหลวงแล้วก็มีโรงพิธีพราหมณ์อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งทางปลายด้านทิศใต้
ขอพระราชทาน
ของท้องสนามหลวง